สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปดูเบ็ดของเรานะครับที่เราปักเบ็ดเอาไว้นะครับ ว่ามันจะติดปลาหรือไม่ ผมต้องไว้สามตานะครับที่นี่ แล้วก็ที่นู่นอีกสี่ตานะครับ มันจะติดหรือไม่ ตาได้ครับ ปลาไม่กินเหยื่อครับ ไม่กินเหยื่อนะปลา เราต้องตั้งให้มันปริมๆน้ำครับ เวลาตั้งเบ็ด ปักไว้นะครับ ไม่ติดครับ ตั้งไม่ไกลมากนะครับ จะติดไหม นะครับ อ๋อ จะติดหรือเปล่า ผมไม่รู้ครับว่าติดไหม ต้องปักขึ้นมาดูนะครับทุกคน บางทีอาจจะไม่ติดนะครับ อ่าติดนะครับ ได้ปลาช่อนนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ ได้ปลาช่อนครับอ่า ไม่ใหญ่มากครับ ตัวกลางๆครับ ไม่ใหญ่มากครับอ่า ไม่ตายทีครับ อ่านี่ครับ ดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดุดครับ อ่าตัวก็กลางๆใช้ได้ครับ ไม่ใหญ่มาก โอ้โห เกี่ยวแต่เกี่ยวตานะครับกินลึกจนเกี่ยวตานะครับ ติดแล้วครับ อ่าเราก็จะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีก ตาครับ ส่งไว้สามตานะ ถ้าตานี้มันติดผมก็ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ดูซิว่าจะติดไหม ครับ กินเหยื่อฟรีนะครับทุกคน โอเคครับ เราเสร็จเสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวตรงนมมันครับ พอเราดูตรงนี้เสร็จแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีก ที่นึงครับ ได้ครับปลาช่อน ปลาช่อนเยอะนะครับที่นี่ <laughs> ได้ ได้ตัวกินได้เลยครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกบ่อนึงครับในวันนี้ผมก็จะขอจบคลิปถ้าชอบช่วยกดติดตามช่อง สาม เอฟ สาม เอฟ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ